สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ ฝนตกลมแรงมากครับ แรงทั้งฝนแรงทั้งลมนะครับ ฝนหยุดมาสำรวจนะครับ สำรวจทุเรียนกันนะครับ ว่าร่วงไหม นู่นไง เห็นแต่ไกลเลยครับ เห็นแต่ไกลเลย ดูครับ โอ้โหลูกนี้ประมาณ3 โลได้ ประมาณ3 โลได้นะครับลูกนี้ ฉีกเลยฮะ น่าจะ ช่องนั้นนะครับ โอ้โห เสียดายอย่างแรงนะครับ ลูกนี้ แม่เจ้า1 2 3 4ลูกเดียวครับหล่นลูกเดียว ดู ยิ่งมีน้อยอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วง โล่งด้วยครับลมมาด้านหน้าพอดีครับ ลมมาไม่มีต้นไม้บังครับต้นไม้บังแต่ก่อนเป็น ต้นมะม่วงนะครับ อย่างนี้ไม่มีที่บังลม ไปซะแล้วนะครับ1 ลูก ยิ่งมีน้อยอยู่ ไม่พอคนจองอยู่ยังมาล่วงอีก ปฏิโท ยังไม่แก่ด้วยที่สำคัญ ยังไม่แก่ เสียดายจริงๆมันก็จะประมาณ 60% นะครับ เพราะว่าจะแก่จริงก็ประมาณ ปลายเดือนนี้นะครับอีกประมาณ20 วันไม่ถึงเนี่ย น่าจะแก่ นะครับ โอ้ย เสียดายฮะ สวยด้วย ช่วง เช้านี้ยัง ดูอยู่เลยฮะสวย5 ภูสวยสวยงามเลยทั้งลูกนี้ครับ5 ภูครบเลย ไปซะแล้วกี่ภูก็เอาไม่อยู่ ลมมาแรงขนาดนี้ขนาด บันไดล้มพาดเลย ดู จุดใหม่ จุดที่2ยังอยู่ดี ดูฮะ จะต้องลดคุณหน่อยแล้วครับ คุณหน่อยของคุณหน่อยยังอยู่ของคนอื่นไป นะครับ สงสัยคุณหน่อยจะต้องยอมเสียสละแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้พาชมวันนี้แล้วครับ สูญเสียไปหนึ่งลูก สูญเสียไปหนึ่งลูก โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ